สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม TOA Piece นะซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มเลเวล0ถึง 3450 นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนฟาร์มกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับใครที่มาเล่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีแค่หมัดธรรมดาใช่ไหมนี่เราก็เอาหมัดเนี่ยมาต่อยมอนครับผมพอเราฆ่าได้ตัวนึงเนี่ยเราก็อัพ stack เป็นค่าหมัดให้หมดนะฮะ นี่เราก็อัพค่าหมัดไปเลยฮะพอฆ่าได้ตัวหนึ่งนะครับช่วงแรกเนี่ยพอได้ฆ่าได้ตัวหนึ่งน่าจะได้สัก3 point นะนี่ เราก็มาตีต่อครับ พอเราฆ่าไปเรื่อยๆเราก็อัพ stack เรื่อยๆฟาร์มตรงนี้ฮะจนถึงเลเวล20นะฮะนี่เลเวลสามารถดูได้ที่ตรงนี้เลยนะฮะหลอดสีเหลืองนี่นะครับ นี่เขาจะบอกเลยว่าเลเวลเราเท่าไหร่นะฮะพอเลเวล20แล้วเนี่ยนะเราน่าจะได้ point สักประมาณ50นะคุณผู้ชม ได้50เราก็อัพค่า stack เป็นค่าสีแดงเนี่ยเป็นค่าหมัดให้หมดเลยนะฮะช่วงแรกเนี่ยก็ต้องทนหน่อยเพราะว่าเรายังไม่มีตังค์ซื้อผลหรือว่าดาบนะฮะ แล้วก็พอเลเวล20แล้วเราก็เปลี่ยนเกาะไปเป็นเกาะทรายครับคุณผู้ชม เดินทางไปเกาะทรายได้เลยนะฮะโอ้โหแต่งตัวโคตรเฟี้ยวนะวันนี้นะ <laughs> ไม่ต้องใส่อะไรมากใส่แค่แว่นอันเดียวก็เฟี้ยวได้ครับนี่ฮะ พอมาถึงแล้วนะฮะเราก็ทำการแบบว่า set spawn ให้เรียบร้อยครับแล้วเราก็เอาหมัดเนี่ยไปต่อยใส่มอนครับ เอาหมัดไปต่อยมอนเลยนะฮะช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะตีแรงไปหน่อยนะมอนเนี่ยนะฮะ พอเราตายแล้วเนี่ยเราก็กลับไปต่อยมันใหม่นะครับนี่ เอาแค่ตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องไปเอาตัวอื่นเพราะว่าตัวอื่นมันอยู่ไกลนะครับมันเสียเวลาเราเอาแค่ตัวนี้แหละนะครับ นี่พอเราตายเราก็กลับมาต่อยใหม่นี่ พอฆ่ามันได้เนี่ยเราก็อัพค่าหมัดเหมือนเดิมครับอัพค่าหมัดให้เรียบร้อยฮะตรงนี้นี่แนะนำให้ฟาร์มจนมีตังประมาณ 15,000นะคุณผู้ชมนะฮะ ฟาร์มจนมีตัง15,000เลยครับนี่ตังดูตรงนี้เลยตรงทองเนี่ยนะครับ พอเรามีตัง15,000นี่เรากลับไปที่เกาะแรกครับคุณผู้ชม นะฮะหลังจากที่เรา สู้เกาะนี้จนได้ตัง15,000หรือไม่ก็ฟาร์มจนถึงเลเวล50ก็ได้นะ แล้วเราก็มาที่เกาะแรกครับคุณผู้ชมครับขอว่ายน้ำไปก่อนนะฮะ ว่ายไปว่ายไปช่วงแรกอาจจะลำบากหน่อยนะ พอช่วงเลเวลกลางๆนี่ซื้อผลปีศาจเอาไว้บินได้เลยนะฮะ นี่ มาเกาะแรกเพื่อมาซื้อดาบตรงนี้เลยดาบก็ราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับนี่เราก็ซื้อไปเลยครับ เราก็จะได้ดาบอันนี้มาครับไม่ใช่นี้อันนี้ นะครับเราก็จะได้ดาบอันนี้มานะคุณผู้ชมแล้วจากนั้นนะให้เราไป reset stack ครับคุณผู้ชม ที่ reset stack เนี่ยมันจะอยู่หลังเกาะแรกนะครับ เกาะข้างหลังเกาะแรกคือเกาะที่ reset stack เดี๋ยวขอเดินทางไปนะนี่ สมมุติว่านี่คือเกาะแรกแล้วก็หลังเกาะแรกเนี่ยไปเลยครับตรงไปเลยครับเกาะนู้นครับ แล้วเราก็จะไปฟาร์มเวลที่เกาะนู้นด้วยนะฮะ โอเคแล้วก็ทำการเดินทางไประหว่างเดินทางนะฮะใครที่สนใจและรับฟาร์มเกมต่างๆแนะนำเลยครับ Edit เปิด shop และรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมยังมีกด game pass ระบบปีศาจด้วยและก็รับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ VP มีระบบฟูลคิงพิษขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope-Store Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมยังมีกด game pass ระบบปีศาจด้วยและก็รับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ VP มีระบบฟูลคิงพิษขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ แล้วครับก็ทำการ set spawn ให้เรียบร้อยนะฮะจากนั้นนะให้เราเอาตังค์10,000 บาทเนี่ย ตังค์ที่มี10,000 บาทเนี่ยนะเดินมาตรงนี้อ้อมหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวโดนบอสฆ่าตายนะครับผม อ้อมมาแล้วก็ขึ้นมาบนนี้นะครับแล้วก็จากนั้นก็ซื้อเลยฮะ ที่ reset stack นะคุณผู้ชมครับนี่สามารถ reset stack ได้นะครับหลายคนครับบอกว่าที่ reset stack เนี่ยซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับแอดมินก็ถ้าเกิดว่าดูอยู่ก็คอยแก้ให้หน่อยนะฮะเพราะว่าหลายคนเลยนะที่บอกว่าซื้อที่ reset stack แต่ว่า reset ไม่ได้นะ สำหรับใครที่ reset stack ได้นะก็ที่เราอัพหมัดไปใช่ไหมเปลี่ยนมาอัพดาบนะเรามีตังค์เท่าไหร่เราก็อัพดาบให้หมดนะนี่ กลับมาจากเกาะทะเลทรายแล้วน่าจะมี point สัก300นะนี่ฮะแล้วก็อัพ point ไปเลยนะครับเป็นค่า sword นะครับผมหรือว่าค่าดาบนะฮะ แล้วก็เอาดาบอันเนี้ยยืนตรงนี้ฮะตีบอสไปนะครับ เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันอาจจะแบบว่าตีไม่ค่อยเจ็บใช่ไหมนะครับแล้วก็ AFK ตรงเนี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายพอบอสตายแล้วเนี่ยเราก็อัพ stack ครับผม นี่คือแบบว่าเราต้องทนไปก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยดาบเราจะเบามากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเราก็ต้องทนหน่อยนะตรงนี้นะ หลังจากตีได้ประมาณ2ตัวเนี่ยเราก็จะมี point เยอะแล้วบอกเลยว่าพอเรามี point เราก็จะสบายขึ้นครับสมมุติว่าเราน่าจะมี point สักประมาณแบบ800แล้วกัน800นี่เราสบายแน่นอนครับนี่ฮะ นี่มันก็จะตีแรงขึ้นครับคุณผู้ชมนะครับ ฆ่าได้สัก2ตัวฮะตรงนี้นี่ผมแนะนำให้ฟาร์มจนเลเวล 1000เลยนะคุณผู้ชมครับไอตัวนี้เนี่ยมัน drop ดาบด้วยไงนะครับบอสไอดาบที่บอสถือถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันได้มันจะมีโอกาสได้ นี่ฮะมันจะเป็นคำว่าคาตานะเล็กนะฮะได้จากบอสตัวนี้เลยนี่เราก็เปลี่ยนดาบนี้มาตีดาบนี้คือแรงมากนะครับ ใช้จนเลเวลตันได้เลยนะครับนี่ ฟาร์มจนเลเวล 1000 เลยครับคุณผู้ชมนะฮะ ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะ AFK สักประมาณ30นาทีน่าจะเลเวล 1000 ได้เลยนะคุณผู้ชมครับ ต้องใช้วิธี auto click นะเราไม่สามารถแบบว่ากดตลอดเวลาได้นะฮะ แนะนำให้ใช้ auto click อะไรก็ได้ที่มันยิงไกลแบบนี้ได้นะกด skill ยิงไกลนะคุณผู้ชม30ไม่ก็40นาทีรับรองเลเวล 1000 แน่นอนนะครับ พอเราเลเวล 1000 แล้วนะฮะเราก็อัพ stack ดาบให้หมดนะมีเท่าไหร่อัพให้หมดเลยนะครับ เลเวลสักประมาณ 1,000 ใช่ไหมมันน่าจะมี point สักประมาณ 2,500 นะ น่าจะได้ point สัก 2,500 นี่เราก็อัพไปเลยฮะ แล้วก็ให้เราเปลี่ยนเกาะไปเกาะสุดท้ายก็คือเกาะที่มันอยู่หน้าเกาะแรกเดี๋ยวผมขอเดินทางไปเกาะแรกก่อนนะคุณผู้ชม ให้เราไปที่เกาะแรกนะฮะ
A few moments later.
เอาละครับก็ตอนนี้ก็มาถึงเกาะแรกกันแล้วนะฮะก็สำหรับใครที่มาเกาะแรกเนี่ยก็แวะมาสุ่มผลปีศาจซะหน่อยนะฮะเพื่อเอาไว้บินนะฮะ ไม่ได้เอาไว้ฟาร์มเอาไว้บินนะครับนี่ฮะเราก็สุ่มไปเลยฮะได้ผลอะไรนะครับเอา อ๋อนี่ฮะออกมาแล้วฮะมัน bug มัน ping นะครับ นี่เราก็กินผลปีศาจให้เรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ผลปีศาจเนี่ยเอาไว้บินนะฮะรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้มันจะ ping เป็น ping นะเนี่ยนะไม่รู้ว่า ping หรือเปล่าแต่รู้สึกแบบมัน ping อ่ะ โอเคนะครับ ก็ให้เราครับไปที่หน้าเกาะเลขเลยครับ หน้าเกาะเลขเนี่ยมันก็จะเป็นเกาะที่มีต้นไม้สีเหลืองเนี่ย มันจะอยู่ข้างเกาะต้นไม้สีเหลืองนะฮะ ก็สังเกตง่ายๆเลยก็คือเกาะนี้เลยนะฮะ โอ้เกาะนั้นน่าจะเป็นเกาะใหม่นะนั่นน่ะ สุดยอดนะครับผมเกาะใหม่มาแล้วนะครับ โอเคนี่ครับเกาะนี้ก็คือเกาะนูบนะคุณผู้ชม ให้เราฮะอัพค่า stack ดาบให้เรียบร้อย มีเท่าไหร่อัพดาบให้หมดใส่ดาบให้หมดนะฮะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กด skill Z นะฮะเพื่อทำการโจมตีไปเรื่อยๆ ปล่อยฟาร์มตรงนี้2ชั่วโมงหรือไม่ก็1ชั่วโมงครึ่งเนี่ยน่าจะตันได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แบบว่าอยากจะฆ่าบอสตัวนี้ทีเดียวตายเนี่ย ลองไปหาดูครับปืนใหญ่อัดอากาศนะไปดูคลิปที่สอนหาอาวุธทุกอย่างได้ฮะ นี่ แล้วก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆตรงนี้เลเวลตันได้เลยนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ วิธีฟาร์มของผมนะฮะ ก็ลองเอาไปทำได้นะครับ แต่ไม่รู้มันจะไวหรือเปล่ามันก็ใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชมครับ ก็เกาะอื่นมันก็ไม่ค่อยแนะนำมาตีบอสเดี๋ยวมันแบบ บอสมันถึกเกินไง <laughs> นะ แต่ตีตรงนี้ได้เยอะไอ้เซิร์ฟหลุดนะฮะ เอาละครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยถ้าเกิดว่าพูดไปสอนไปก็งงก็ขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมครับเอาละครับก็คลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะบ๊ายบายจ้า